พลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัย รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ยังได้เปิดเผยความคืบหน้ากรณีเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน ลงพื้นที่บริเวณสถานีตำรวจนครบาลดินแดง เพื่อรวบรวมพยานหลักฐาน หลังเกิดเหตุความวุ่นวาย ระหว่างการชุมนุมเมื่อคืนวันที่ 16 สิงหาคม โดยพบมีผู้ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสนั้นว่า เจ้าหน้าที่เน้นการตรวจสอบ 3 จุดหลักคือ บริเวณหน้าสถานีตำรวจนครบาลดินแดง หน้าโรงแรมปรินสตันพาร์คสวีทที่น่าเชื่อว่าเป็นจุดเกิดเหตุ และบริเวณโค้งโรงบำบัดน้ำเสีย ที่ผู้บาดเจ็บล้มลง ซึ่งผลการตรวจสอบกล้องวงจรปิด พบเวลาที่เกิดเหตุประมาณ 20:44 นาทีจับภาพผู้บาดเจ็บถูกอาวุธปืนยิงมาจากหน้าโรงแรมปรินสตันก่อนมาหมดแรงล้มลงหน้าโค้งโรงกรองน้ำ นอกจากนี้ยังมีการนำตัวตำรวจที่ปรากฏในคลิปมาจำลองเหตุการณ์ เพื่อตรวจวิถีกระสุนพบว่าจุดที่ใช้กระสุนยางยิงป้องกันสถานที่ไม่สามารถไปถึงจุดที่ผู้บาดเจ็บล้มลงได้ เพราะมีสิ่งกีดขวางและไม่พบหัวกระสุนในแต่ละจุด ขณะที่การตรวจสอบตำรวจที่ยิงปืน ยืนยันว่ามีการใช้กระสุนยางยิงไปเพียง 6 นัด โดยไม่มีการใช้กระสุนจริง ซึ่งมีการนำตัวตำรวจและปืนไปตรวจสอบที่กองพิสูจน์หลักฐานอย่างละเอียดแล้ว โดยผลการตรวจสถานที่เกิดเหตุนั้นทั้งหมดเชื่อว่าไม่มีการยิงกระสุนมาจากสถานีตำรวจนครบาลดินแดงแต่อย่างใด
ก็น่าเชื่อว่าเป็นเช่นนั้นครับ เพราะว่าจากการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุและการจำลองสถานที่เกิดเหตุนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนก็ร่วมอยู่ด้วย เห็นชัดเจนว่าตัวรัฐพงศ์ที่ยืนอยู่ตามภาพไม่สามารถยิงไปยังบริเวณจุดที่มีกองเลือดอยู่ และที่สำคัญจุดที่มีกองเลือดอยู่เนี่ยห่างจากบริเวณสน.ดินแดงไม่ต่ำกว่า 38 เมตรถึง 50 เมตรนะครับ